สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมารีวิวนักเตะตำนาน Legend Player ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาในเกมอีกคนนึงนะครับเดนิส เออร์วินนะครับปัจจุบันลุงเออร์วินอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับเขาเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรลีดยูไนเต็ดครับก่อนจะย้ายมาเล่นให้กับโอแฮมแอตเลติกนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดหก และในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนที่สโมสรสุดท้ายในบั้นปลายของเขาจะเล่นให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นั่นเองนะครับผมในร่างนี้ของ Legend Player เนี่ยจะเป็นเดนิส เออร์วินวัย สามสิบสาม ปีนะครับวัย สามสิบสาม ปีก็เป็นช่วงที่เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นนะครับความสำเร็จแล้วก็ถ้วยรางวัลทั้งหมดก็อยู่กับสโมสรแห่งนี้แหละครับโดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะได้แชมป์ในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเจ็ดสมัยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของยุคทริปเปิลแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะฮะยังไม่นับถ้วยอื่นๆด้วยนะครับผมในนามทีมชาตินะครับเขาลงเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ไปทั้งหมด ห้าสิบหก นัดนะครับแล้วก็ทำประตูได้ สี่ ลูกด้วยนะครับในฐานะกองหลังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวร่างใหม่กันให้ดูนะครับผมแบ็กซ้ายนะฮะตำแหน่งหลักนะครับผมเมื่อทำเลเวลตันจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับอายุในเกมก็อย่างที่บอกไปนะครับ สามสิบสาม ปีเท้าหลักเนี่ยเป็นเท้าขวานะครับคือเป็นแบ็กซ้ายแต่ถนัดเท้าขวานะครับแต่ก็ยังสามารถยืนแบ็กขวาได้บ้างนะครับผมถ้าเกิดมีการทดแทนตำแหน่งกันนะครับมาดูรายละเอียดค่าพลังของร่างนี้นะครับความสามารถในการเติมเกมรุกนะฮะแปดสิบนะครับ ball control dribbling tight possession นะครับแปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบนะครับส่งสั้นส่งยาวนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางสำหรับ Legend Player นะครับผม แปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับจบสกอร์ finishing ฮะเจ็ดสิบแปดนะฮะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเขา ขึ้นเติมเกมรุกขึ้นไปแล้วก็ลุ้นจบสกอร์โดยเฉพาะการยิงฟรีคิกด้วยนะครับผมยิงลูกฟรีคิกครับ place kicking นะครับผมแปดสิบแปดนะครับยิงลูกนิ่งได้นะครับลูกเตะมุมได้ลูกปั่นซ้ายเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะครับ speed แปดสิบหกนะฮะกลางๆเนาะแต่ว่า speed ต้นอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมแปดสิบนะ ยิงแรง kicking power นะครับแปดสิบเจ็ดนะครับผมพลังกระโดดแปดสิบสามอ่าความแข็งแกร่งเจ็ดสิบเก้านะครับผมแล้วก็ balance ทรงตัวนะครับแปดสิบสามความอึด stamina ครับแปดสิบเก้านะครับเกมรับเป็นยังไงบ้างครับความสามารถในการเล่นเกมรับแปดสิบแปดครับ ball winning การเข้าปะทะบอลแปดสิบเจ็ดนะครับความดุดันในการเล่นเกมรับแปดสิบเจ็ดนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับสำหรับเกมรับนะครับค่าพลังอาจจะไม่ได้สูงมากนะอย่าลืมนะครับนี่เป็น Legend Player เท่านั้นนะครับค่าพลังรวมมันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับผมอ่ะเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะครับเป็นแบ็กซ้ายถนัดเท้าขวาเท้าหลักแต่ว่าเล่นเท้าซ้ายได้ดีด้วยนะครับผมความคล่องแคล่วสี่ความแม่นยำสามนะครับส่วนสกิลนะครับผมมีทั้งหมดส่วนสกิลนะครับดั้งเดิมมีทั้งหมด เก้า สกิลสามารถไปเปิดเพิ่มได้อีกหนึ่งสกิลนะฮะมีสกิลยิงไกลอย่าง long range shooting ด้วยนะครับสกิลยิงมุด dipping shot สกิลยิงจังหวะเดียว first time shot pinpoint crossing นะครับสกิลเปิดบอล cross บอลจากด้านข้างนะครับยิงจุดโทษ penalty specialist นะครับ interception สกิลกองหลังสกิลสกัดบอลครับออกไปที่เคลียร์ครับสกิลเคลียร์บอลท่ายากๆแล้วก็มีภาวะการเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับสกิล fighting spirit นะครับสกิลเลือดนักสู้แล้วก็มี playing style เป็น offensive fullback หรือว่า back จอมบุกนั่นเองนะครับ สำหรับเดนิสเออร์วินนะครับผมนี่เป็น Legend Player ครั้งแรกของเขาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยในร่างของ Iconic Moment เนี่ยก็เป็นร่างของ Manchester United ด้วยกันทั้ง สองร่างนะครับผมยังไม่มี Legend Player มาก่อนนะสำหรับใครที่เป็นเด็กผีนะครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับผมถ้าเกิดใครที่ไม่มีไอคอนแล้วอยากจะทำรวมทีมตำนานแมนยูหรือว่ารวมทีมนักเตะ Legend Player ที่เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับนี่เป็นโอกาสอันดีนะฮะที่จะได้สะสมนักเตะตำนานที่เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายเพิ่มเข้ามาในทีมของเรานะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยปัจจุบันนักเตะที่เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เป็นตำนานเนี่ยหายากนะครับในเกมที่เป็น Legend Player ก็มีแค่ สาม คนครับนอกจากเออร์วินแล้วก็จะมีบิเซนเต้ลิซาลาซูกับโรเบโตคาร์ลอสนะฮะมีแค่นี้ฮะสำหรับ Legend Player นะครับผมค่อนข้างหายากนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าใครที่ไม่ได้เป็นเด็กผีนะฮะใครที่ไม่ได้ชอบนักเตะคนนี้เก็บไว้ก็ได้ครับเอาไว้ทำ full Legend Player เอามาแข่ง บี ซี แอล full ตำนานกันได้นะครับผม ส่วนในด้านของความสามารถนะครับค่าพลังรวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่มันก็ไม่ได้ด้อยนะครับคือสามารถเล่นได้ในระดับหนึ่งนะก็เป็นนักเตะ Legend Player ระดับกลางๆนะครับผม คือเรื่องของสปีดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงนะคือจะไม่เหมือนกับแบ็กสมัยใหม่ที่แบบสปีด เก้าสิบเก้า สปีด เก้าสิบแปด สปีด เก้าสิบ ปลายๆนะฮะคือแบ็กคลาสสิกเนี่ยจะเน้นเรื่องของการ cross บอลนะฮะในความแม่นยำมากกว่านะครับถึงแม้ว่า เท้าหลักของเออร์วินเนี่ยจะเป็นเท้าขวานะฮะมันจะแย้งกันนิดนึงนะฮะเท้าขวาเล่นแบ็กซ้ายนะครับมันจะคล้ายๆกับ ปีกสมัยใหม่เนาะที่ตัดเข้าไปแล้วลุ้นทำประตูจากเท้าขวาเท้าหลักแบบนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับเออร์วินเนี่ยการใช้เท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะเรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งสองเท้านั่นแหละครับแต่เวลายิงฟรีคิกอ่ะยิงลูกนิ่งอ่ะเขาจะใช้เท้าขวามากกว่านะครับนี่ดูจังหวะ cross จากด้านข้างนะครับ ความแม่นยำเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงนะครับเท่ากับนักเตะแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่มีค่าพลังการเปิดบอลสูงๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะฮะดูจังหวะนี้ฮะเปิดเลียดๆเข้าไปก็ไม่ถึงฮะมันขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะครับ คือก็ต้องบอกแหละครับถ้าเราเล่นนักเตะ Legend Player เนี่ยเราจะพึ่งพาความสามารถของนักเตะ เอ่อเป็นหลักเนี่ยไม่ได้นะครับผมไม่เหมือนกับการเล่น featured player หรือเล่นไอคอนเนาะสปีดสูงก็วิ่งเข้าไปเถอะนะฮะหาช่องก็เปิดไปเถอะจัดระเบียบร่างกายดีๆนะฮะก่อนเปิดนะครับไม่งั้นศักยภาพหรือว่าความแม่นยำมันจะลดน้อยลงไปนะครับ ดูจังหวะนี้ฮะ ตัดเข้าไปแล้วเปิดได้เท้าซ้ายนะครับ ถึงแม้ว่าเท้าหลักเขาเป็นเท้าขวานะ แต่เท้าซ้าย ก็เล่นได้ดีแล้วครับ อย่างที่บอกไปนะครับ การเติมเกมรุกเนี่ยเติมอยู่แล้วฮะเป็น offensive fullback นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะบอลนะ เราวนไปวนมาเดี๋ยวแบ็กก็เติมครับ นี่ offensive fullback เติมอยู่แล้วครับถ้าบอลล็อก ถ้าเกิดเราจะลองล็อกเข้าเท้าขวาเนี่ย ผมว่าจังหวะมันอาจจะมากไปหน่อยนะฮะ บางทีมันก็จะโดนตัดได้นะครับ ถ้าเปิดเท้าซ้ายได้เปิดไปเลยนะครับ ถามว่าเล่นยากไหมนะครับ มันก็ไม่ได้เล่นง่ายเท่ากับแบ็กสมัยใหม่ที่มี speed สูงครองบอลดี ลูกเล่นแพรวๆอย่างอัลฟอนโซเดวิสนะ อ่าถ้าเกิดใครเล่นแบ็กแบบค่าพลังสูงๆ เร็วๆจรวดแบบนั้น บ่อยๆเนี่ยพอมาเล่นนักเตะ Legend Player สมัยคลาสสิกแล้วความเร็วน้อยแบบนี้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะ ยิงไกลเป็นยังไงฮะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ คือการจบสกอร์มันมี skill long range shooting มาด้วยนะครับ คือสามารถยิงไกลแบบพุ่งๆได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเติมเกมรุกขึ้นไป อันนี้อันนี้อันนี้ stamina หมดฮะ ใช้งานหนักเกินไปครับ stamina หมดนะ ก็ไม่ได้มีสูงนะครับสำหรับ stamina นะ แล้วแบ็กเนี่ยเป็นแบ็กจอมบุกแบบนี้เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดครับ เพราะฉะนั้นเปลือง stamina นะครับ ช่วงท้ายเกมอาจจะมีบ้างนะครับ ที่แรงหมดดูฮะ หลอดหมดเลยดำปี๋เลยครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้งานเขาหนักเกินไปเพราะว่าคลิปนี้รีวิวเออร์วินไง ใช้เออร์วินเป็นหลักในการวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วแล้วแรงหมดแล้วเปิดไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ นี่พยายามเอานักเตะตำนานแมนยูมารีวิวร่วมกันในคลิปนี้นะครับ เปิดเข้าไปล็อบสันไม่ถึงนะครับ มีเดอะไวยอร์กด้วยนะครับเดนิสลอนะ อ่ะเติมมาอีกหนึ่งจังหวะ speed กระชากมาถ้าแรงยังมีก็ยังเล่นได้ดีครับ เปิดเข้าไปดูฮะ คือถ้าจัดระเบียบร่างกายไม่ดี หรือว่าเราวิ่งไปด้วยความเร็วแล้วเราฝืนเปิดเนี่ย ความแม่นยำน้อยลงแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่เปิดบอลแม่นก็ตามครับ แต่เวลาเอาไปใช้จริงนะฮะ ในเรื่องของ stamina ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยคงไม่ได้มาเน้นบุกจากแบ็กซ้ายนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมรีวิวนะ ผมก็เลยขึ้นทางแบ็กซ้ายเป็นหลักนะครับ เออร์วินก็เลยทำงานหนักแล้วแรงหมดง่ายนะครับ อ่ะการเติมเกมรุกนะครับ การเปิดบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับนักเตะ Legend Player นะครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมรับนะครับเดนิสเออร์วินเนี่ยมีความสามารถในการเล่นเกมรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะตำนานด้วยกันนะครับผมอ่ะเราเวลาเรารีวิวนักเตะตำนานให้ให้ลืมภาพไอคอนไปก่อนนะฮะค่าพลังของนักเตะไอคอนมันก็จะอยู่ในอีกเกรดหนึ่งนะฮะสำหรับนักเตะตำนานมีความสามารถในการเล่นเกมรับในตำแหน่งแบ็กซ้ายขนาดนี้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับทุกคนสามารถเข้าปะทะบอลได้มี skill interception สนับสนุนนะครับการเข้าปะทะบอลการเข้าแย่งบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะความแข็งแกร่งก็มีความดุดันก็มีนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องเกมรับเนี่ยเป็นจุดเด่นที่ผมชอบแบ็กซ้ายประเภทนี้นะเติมเกมรุกได้แล้วเวลาต้องการพึ่งพาเกมรับเนี่ยการเข้าสกัดบอลถ้าเกิดไม่มี skill interception หรือว่าค่าพลังการแย่งบอลน้อยนะครับ มันลำบากนะครับผมเวลาเจอ ฝั่งตรงข้ามจู่โจมจากปีกขวาแบบนี้เนี่ยแบ็กซ้ายเราจะเหนื่อยนะเพราะว่าเขาหลุดง่ายนะไม่ใช่ซ้ายผ่านตลอดนะสำหรับเออร์วินเนี่ยผ่านลำบากเหมือนกันนะครับผมส่วนการยิงลูกนิ่งนะเป็นจุดเด่นของเดนิสเออร์วินอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Legend Player นะครับหรือว่า Iconic Moment นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการยิงฟรีคิกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนิ้วของเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ารัศมีที่เราวาดไปเนี่ยมันอยู่ในวิถีของบอลที่น่าจะลุ้นเป็นประตูแบบนี้ แต่ศักยภาพในการยิงเนี่ยถ้า ไม่ได้สูงมากนะครับผมมันอาจจะไม่เป็นประตูก็ได้นะครับนี่เป็นจังหวะนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแล้วแต่ว่า curve ไม่พอนะครับผมหรือว่าลูกนี้คุณดูวิถีบอลนะครับ คิดว่ามันน่าจะเข้าแล้วล่ะแต่ว่ามันยังโค้งไม่พอครับ อ่ะถ้าเปรียบเทียบกับร่างไอคอนนะฮะเดนิสเออร์วินร่างไอคอนเนี่ยที่มาที่ไปของร่างนั้นเนี่ยเขามาจากการยิงลูกฟรีคิกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอคอนเนี่ยยิงลูกฟรีคิกดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าเรื่องของการยิงฟรีคิกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำ full ตำนานแมนยูนะก็จะมีเดวิดเบคแฮมคอยยิงฟรีคิกเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมหรือแม้กระทั่งลูกเตะมุมนะหรือถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำ full ตำนานแมนยูคุณ full Legend Player นะครับก็จะมีนักเตะ Legend Player ที่ยิงฟรีคิกได้ดีหลายๆคนอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะคือเป็นตัวเลือกลองลองลงไปนะครับเพียงแต่ว่าเขามีความสามารถในด้านนี้ด้วยนะครับผม สำหรับการเปิดบอลจากแนวลึกนะครับผมก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับคือมี skill สนับสนุนในการเปิดบอลวางบอลที่แม่นยำนะครับผมโดยรวมนะฮะเดนิสเออร์วินในร่าง Legend Player นี้นะครับผมเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่กำลังสะสมนักเตะตำนานนะครับอย่างที่บอกไปนะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เป็น Legend Player เนี่ยในเกมมันมีแค่สามคนนะครับโรเบโตคาร์ลอสเดนิสเออร์วินแล้วก็บิซินเต้ลิซาลาซูนะครับผมสำหรับเกรดของเดนิสเออร์วินนะฮะผมว่าเป็นรองโรเบโตคาร์ลอสอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ โดยรวมดีกว่าบอลทองอย่างบิซินเต้ลิซาลาซูแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ